รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า Toyota Tiger นะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า Toyota Tiger D4D แล้วนะครับ ปี 02 นะครับ มี Airbag มี ABS นะครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูเท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินิดๆหน่อยๆนะครับ โดยรวมถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เครื่องดีแชสซีดี แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ภาษีไม่ขาดพร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้พูดง่ายๆนะครับ มีล้อแม็กให้นะครับยางดีนะครับ กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งาน นะครับ เบื้องต้นนะครับ ถือว่ารถคันนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว นะครับ ห้องเครื่องถือว่าสวยนะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ เครื่องมีฝาแล้วนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับคันนงคันหน้าถือว่าเดิม นะครับ ภายในนะครับคอนโซลหน้าถือว่าสวยไม่แตกไม่บวมนะครับพวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับ เป็นพวงมาลัยที่มี ABS นะครับ มี Airbag นะครับเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับ ไม่ขาดทั้งซ้ายและขวานะครับเบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 125,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมไปทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับแถววัดทรงธรรมนะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้า